นี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่อาจจะไม่รู้เกี่ยวกับไขมันพอกตับ เหนื่อยง่ายอ้วนขึ้นพุงเยอะ ทั้งๆที่กินดีออกกำลังกาย อาจจะเป็นภาวะของไขมันพอกตับเนื่องจากภาวะดื้อต่ออินซูลิน การกินแป้งและน้ำตาลอันตรายยิ่งกว่าการกินไขมัน คนส่วนใหญ่คิดว่าไขมันพอกตับมาจากอาหารมันๆหรือไม่ก็มาจากแอลกอฮอล์ จริงๆแล้วไขมันพอกตับ 80% ไม่ได้มีสาเหตุมาจากแอลกอฮอล์ แต่มีสาเหตุมาจากแป้งและน้ำตาล คือตัวการหลักที่น่ากลัว เมื่อคุณกินอาหารพวกแป้งและน้ำตาลเยอะๆ อินซูลินก็จะถูกหลั่งออกมาจากตับอ่อนเพื่อจัดการเอาน้ำตาลออกไปจากเลือด ยิ่งกินเยอะอินซูลินก็ยิ่งเยอะ เป็นตัวการทำให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลิน น้ำตาลส่วนเกินจะถูกเปลี่ยนเป็นไขมันสะสมที่ตับของคุณนั่นเอง สรุปง่ายๆ กินน้ำตาลเยอะเกินจะถูกเปลี่ยนเป็นไขมันพอกตับเยอะ หยุดคิดว่าลดไขมันอย่างเดียวก็พออ้อคนที่ดื่มแอลกอฮอล์ก็ควรลดแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ ทางออกของเรื่องนี้ก็คือการทำ IF หรือ Intermittent Fasting การทำแบบนี้จะช่วยลดระดับอินซูลินทำให้ร่างกายเปิดสวิตช์การเผาผลาญไขมัน เราจะดึงไขมันที่พอกตับออกมาใช้ได้ อยากรู้วิธีทำ IF เพื่อลดไขมันพอกตับไหมคะ ติดตามช่องนี้ไว้เลยนะ แล้วอย่าลืมกดแชร์ให้กับคนที่คุณรักด้วย